สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
Mitsubishi Triton ปี สิบสาม นะคะ รถบ้านตัวสูงค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจจับจองไปใช้กันนะคะ ไปดูรถตัวจริงกันได้ค่ะ อยู่โคราช อยู่ในอำเภอโนนสูงค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูง รถบ้านเจ้าของขายเองนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆโรงงานค่ะ พร้อมกับติดแก๊ส แอล พี จี นะคะ ประหยัดสุดๆทุกการเดินทางค่ะ ตัวรถสภาพสวยแบบพร้อมใช้ราคาก็ถูก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนเลยค่ะทุกท่าน สีสันฉ่ำเงาดูดีตลอดทั้งคันค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงเครื่องเบนซิน สนใจนัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เช่นกันนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ